สวัสดีและกาทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งทางด้าน YouTube และก็ทางเพจครับ กระผมใจหนุ่มพุทธคนบอกคนจากกับพี่น้องขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ พามาเบิ่งเจ้า205ครับ เหตุงาน เอ๊ รถคือควันๆเนาะ เพิ่นเร่งตัวใดวะนี่ เหมือนรอบสิบ่ถึง ธรรมดานี่รถสิบ่ค่อยควันเด้อ เดี๋ยวแป๊บนึง ไอ้ครับเร่งเท่าไหร่น่ะ เร่งเครื่องเท่าไหร่ ฮะ ควันมันออก เพิ่มขึ้นอีกนะ เครื่องมันบ่ถึง เอ๊ะมันก็มีควันออกเนาะ <laughs> ธรรมดารถใหม่เนี่ยควันจะไม่ค่อยออกนะครับ การเร่งคอยหลายมันก็โหลดเนาะ กำลังเครื่องบ่ถึง หายครับ ก็ถือว่าดีขึ้น ถือว่าดีขึ้น เดี๋ยว สังเกตว่าอาการนะครับ ถ้ามันเร่งคอยแห้งนะครับเร่งคอยหลาย เรือมันก็แผ่เครื่องนะครับ แผ่เครื่องแผ่ปั๊มแผ่เบิ้ลล่ะ <laughs> ว่าก็เฮ็ดงานได้ว่าก็เฮ็ดได้อยู่นะครับแต่ว่ากันเร่งให้มันพอดีเร่งให้พอดี เอาทักทายพี่น้องครับ ทักทายพี่น้องด้วยนะครับผมมาเบิ่งในช่องอุบล ดั้มพ์ซิ่งครับเบิ่งหน้างานก่อน เบิ่งหน้างานในการเฮ็ด อยากครับใกล้สิ ฮอดกันแล้วล่ะเหลืออยู่บ่หลายนะครับเหลืออยู่บ่หลายก็สิ แล้วนะครับ ก็คงสิเก็บงาน คันได้เฮ็ดคันปกติคันบ่ติดลม ล่ะคันบ่ ฝนบ่ตกนะครับ ก็น่าจะ บ่โดน ปานใด อาจจะบ่โดนปานใด แต่ว่าต้องมีขอนตลอดเด้ นี่เห็นบ่ขอนนะครับ ต้องขี่ขอนไปตลอด อาจารย์ บ่จบนะครับ เฮ็ดก็ต้องมี ฝีมือมีประสบการณ์นิดหน่อย เพราะว่าน้ำก็ไหล ฝนก็ตก ยามแรงมา <laughs> โอ้เมื่อคืนก็ใจวีใจว่อนพี่น้อง เอานี่ก็เอา ดิน แข็งมาปั่นก่อนนะครับดิน เหนียวมาใส่ก่อนแล้วก็เอาดินเหลวใส่ เหมือนปกติแล้วนะ เร่งหก แต่เร่งหกมันก็ รอบเครื่องมันต่ำครับ มันต่ำแห้งอะ เป็นบ่ค่อยไหวเครื่องมาเลย เอานี่ละหน้างานพี่น้อง ทักทายพี่น้องนะครับวันที่29เนาะวันนี้นะครับวันที่29วันจันทร์ที่29เดือนสิงหาคมนะครับใกล้สิสิ้นเดือนใกล้สิเบิดเดือนแล้วล่ะสำหรับเดือนสิงหาคมก็ได้ เหลืออีกไม่กี่วันนะครับก็จะเป็นเดือนกันยายนแล้ว หน้างานเท่ากับเจ้าซานี่ SY 205C สปี205C-9นะครับโอ้ปากก็ได้ <laughs> เอามื้ออื่นไปเจอกันอยู่ที่งานของ บริษัทอีตันนะครับ เชิญไป เบิ่งสมรรถนะรถเพิ่น สมรรถนะใหม่นะครับอยู่อุบลราชธานีอาจสิช้ากว่าทาง บุรีรัมย์อาจสิช้ากว่าทางชัยภูมิอุดรขอนแก่นนะครับ เพิ่นกำลังเดินทางมาฮอดอุบลนะครับสัญจรมา SDLG นะครับเจอกันไปเบิ่ง สมรรถนะเพิ่นสิเป็นจังไดมื้ออื่น เจอกันที่วรินทร์ชำราบนะครับ บริษัทอีตันเพิ่นโทรมาหาเอาขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณที่เพิ่นเดินทาง มาที่จังหวัดอุบลนะครับแล้วก็เชิญเฮาไปนะครับเชิญช่องอุบลดับซิ่งเชิญใจนพทรไป ก็ไปเจอกันนะครับสำหรับพรุ่งนี้นะครับมีสติกเกอร์ให้ผู้ใดที่ไปร่วมงานหรือว่า ผู้ใดที่อยากได้นะครับ FC ผู้ที่อยากได้สติกเกอร์ก็ไปเอาอยู่วารินเดอร์มืออื่นเดอร์พี่น้อง รอบเครื่องมาปกติแล้ว เละครับ นี่คือหน้างานครับ <laughs> โอ้ย ไอ พวกจังซี่นะครับเดี๋ยวผมสิลงไปเก็บจังไดดอกเดี๋ยวสิหาวิธีลงไปเก็บอีก ต้องลงไปเก็บนะครับเทื่อสิจบเนาะ เอาจังค่อยว่าสิจังไหนบุ ต้องมีวิธีละนะครับต้องมีวิธีละ ลงไปเก็บพื้นนะครับให้มันแล้วเรียบร้อย สำหรับ เกาะกลาง <laughs> เอาแดดออกนะครับเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับการเฮ็ดงานหน้าฝนนะครับ หลายๆทีมงานหลายๆหม่องกะคงสิสู้กันอยู่ ครับโดนจากอาจารย์ค่ำครับครับโดยอาจารย์ค่ำ ครับอยู่นี่ อาจารย์แหลงนั่งทั้งหลัง สองคนอยู่น้ำกัน คันนั่นกะ โอ้เสียวัดนะครับขับเองมันขึ้นจม มือนี้ก็เลยขับเองเลยจะพาไปเบิ่งเสียวัด ขับเองเป็นยังไง เละๆตักเต็มปุ่มครับ เละก็ตักเต็มปุ่มเหมือนกัน สำหรับเจ้า205เฮา ว่างกี่ตมโอ้เละขนาดครับพี่น้อง เอา ว่ากันไปเละมันได้ก็ต้องเฮ็ดเละมันได้ก็ต้องสู้ละ มันงานมันหนามันนะครับหนาฝน จำเป็นต้องเฮ็ดนะครับใกล้สิเลี้ยวละ ขอบคุณกำลังใจที่มอบให้นะครับติดรถติดย่ำใดก็ไทยให้พี่น้องได้เบิ่ง เฮ็ดที่นี่4 มื้อนะครับติด3นะครับติดลม3 มื้อ เฮ็ด4 มื้อติดลม3 มื้อ <laughs> เฮ็ด5 มื้อติดลม4 มื้อโอ้ครับพี่น้องยากแน่ก็อดเอานะครับยากแน่ก็อดเอาย้อนว่าหาเงินใส่งวดเพิ่น <laughs> เละดีขนาดครับ งานก็ออกใส่หน้าฝนนี่แหละนะครับงานก็ออกใส่หน้าฝนพอดีเป๊ะ เบิ่งการปัด เบิ่งการเฮ็ดเอ้ามีงานมีการเด้อพี่น้องเด้อนะครับคือเก่าหั่นล่ะ คือเก่าเลยกันมีงานมีการนะครับเอื้อนใส่เอื้อนหาทีมงานหจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธาพร้อมบริการพี่บริการน้องเบิดสมองสบอนครับ มองใดมองใกล้มองไกล บอกมาครับ ลูกขี้ตม แล้วก็ปัดหลังบุกี้ แปะแปะแปะ <laughs> เบอร์โทรศัพท์ครับใจเอกนพทรครับ 0863921131 นะครับ 0863921131 นะครับผู้ที่สิใช้บริการทีมงานหจก.เกียรติเจริญทรัพย์การโยธาอย่าลืมเด้อนะครับพี่น้องเพราะว่าสิพี่น้องสิอยากขุดสาขุดโคกหนองนาขุดสาถมทีหรือใช้รถบริการรถแมคโครเคลียร์ลิงปลาเคลียร์ริงดินนะครับพื้นที่สิเฮ็ดให้ใส่หน้าเอาปั่นกระแทกขาดขุดหนู เลี้ยวแต่นะครับพี่น้อง <laughs> หรือว่าอยากใส่บริการ เทรลเลอร์12 ล้อนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับราคาเป็นกันเองราคามาตรฐานราคาพี่ราคาน้องนะครับ พอไปได้ไปให้ได้เบิดครับ เอา ฝากทีมงานไว้นำเนี่ยนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามไว้นำเด้อนะครับในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งครับฝากพี่น้องกดติดตามฝากพี่น้องกด Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กดไลค์คลิป ในช่องอุบลดั้มพ์ซิ่งให้นำเนี่ยนะครับเพราะว่าจะเป็นทางเพจทาง YouTube ก็ตามแต่เด้อพี่น้องเด้อนะครับทีมงานเฮาก็เฮ็ดงานไปเรื่อยๆให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขออำลาพาจากพี่น้องคือเก่านะครับพาพี่น้องมาเบิ่งหน้างานสำหรับเจ้าซานี่ NY 205C ที่เก่านะครับรถคันเก่งคันใหญ่ของเฮาที่ยังเฮ็ดงานอยู่นะครับมาอยู่นี่ก็ ดินขาดไปเทื่อนึง แต่ว่าเป็นหยังนะครับเอาอยู่เอาฟังเอาโอเคนะครับขอบคุณพี่น้องครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ